สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ ทำอะไรกินดีคะพี่น้อง ไม่ยุ่งยากค่ะยายไทยไทยไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ อยู่ในตู้เย็นมีแตงนะคะ พี่น้อง มีแตงอยู่หน่วยหนึ่ง ยายก็กลัวว่าเดี๋ยว เขาจะเสีย ผัดแตงใส่ไข่บ้าเนี่ย กินกับน้ำพริกนะคะ พี่น้องเนาะน้ำพริกนะคะ ยำน้ำพริก พี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงหนาวๆนะคะ มีอะไรก็กินไปก่อน เราก็กินไปก่อนเราอย่าให้ไข่มัน ไม่เป็นน้ำนะคะยายจะทำให้ไข่เป็นชิ้นๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้เขาเหลือง นะคะยายจะไม่ชอบน้ำข้นๆนะคะ ชอบไข่เป็น ตอนๆเป็นติ่นๆนะคะ กับข้าวร้อนๆพี่น้องเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เขาคือยายจะไม่ให้ไข่แดงมันเป็นน้ำมันจะเปียกให้เขาแห้งๆนะคะ นี่เขาก็จะได้แห้งๆอย่างนี้แล้วมันจะออกมารสชาติอร่อย นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ค่อยเบาไฟนิดนึงรอให้ไข่เขาเหลืองเต็มที่นะคะมันก็จะได้สีสันที่น่าสดใส นี่พี่น้องแตงนะคะนี่คือแตงกวา ยายก็จะทำอย่างนี้เลยค่ะ หั่นบางๆเพราะ ยายจะได้กินง่ายๆนะคะ เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้นะพี่น้องมันก็จะเสีย ของและอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เนาะจะเอามาตำกินมันก็ไม่แซ่บนะคะพี่น้องเพราะมันหนาว มันก็ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ที่จะมานั่งตำส้มตำหรือตำแตงเนาะ มันยังไม่ร้อน เพราะฉะนั้นยายก็คิดว่า ผัดใส่ไข่นี่แหละค่ะ กินได้ทั้งวันนะคะ สะดวกง่ายและประหยัด เข้าไปเลย ใส่ขอบหม้อแล้วก็ราดน้ำพริกปลาร้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยแจ่ม ยายไม่ได้ไปตลาดพี่น้องต้องรอคุณตา ยายไม่ไปเพราะมันหนาวติดลบนะคะพี่น้องพรุ่งนี้คุณตาหยุดถึงจะได้ไปซื้อนะคะ ฉะนั้นก็ กินของในบ้าน ทีนี้เราก็เปิดไฟได้เลยค่ะ แรงเลยไฟเปิดไฟมานะคะก็จะได้แบบนี้ เดสผัดแตงใส่ไข่ สไตล์ยายไทยๆนะคะเสร็จแล้วก็มาปรุงรสกันค่ะ รสปรุงรส กินกับข้าว ความเค็มพอ น้ำตาลไฟแดง ก็ แค่นี้ก็อร่อย นะคะ ถาม พี่น้องถามว่าทำไมไม่ยายไม่ใส่กระเทียมใส่ค่ะ เพราะยายใช้วิธีการ ใส่กระเทียมที่ยาย เคี่ยวไว้แล้วนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องใส่ลงไปเลย เราก็จะได้อะไรที่ง่ายๆ สไตล์ยายไทยๆนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เราก็จะได้ความหอมของกระเทียมเจียว ค่ะทีนี้เราก็รอนะไข่มันจะไม่เละเห็นไหมคะพี่น้องไข่เขาจะเป็นสีเป็นก้อนๆ แล้วก็นึกว่าเป็นเนื้อหมูนะคะ มันจะไม่เป็นน้ำที่แฉะๆแต่ถ้าไข่เราต่อไข่ในใส่ตอนที่เขาน้ำมันจะเปลี่ยน นะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้ หม้อนี้หม้อน้ำเจียวกระเทียมเราก็ไม่ทิ้งเขาค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าการมันผัดแล้วมันจะออกให้มันมาดูดีเห็นไหมคะ ไข่ไม่เละแต่ไข่มันจะเป็นตอนๆนะคะ พี่น้องมันก็เหมือนน้ำหมูไก่นี่ก็ว่าเป็นหมูเป็นไก่อะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยค่ะต่อไปก็ได้ผัดแตงที่สดสวยงดงามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายไทยๆด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยๆเนอะพี่น้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ หิวก็กินนะคะ เนี่ยค่ะ มีอะไรก็กิน แล้วก็ชิมค่ะ ก็จะได้รสชาติอร่อยไหม กินกับข้าวพอดีกับน้ำพริกปลาร้าพี่น้องจ๋า perfect โอเคนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมากินข้าวกับยายไทยๆค่ะ ยายก็จะปล่อยพอนิดตอนช่วงรอข้าวสุกนะคะ โอเคนะคะ อยู่ดีมีแฮงเนอะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ